สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยบักหลาผมก็ย่านหมู่เขาได้ลื่น เห็นเขาเปลี่ยนยางเจ้าของได้มาเปลี่ยนแบตมาเท่านั้น ได้ยู่รถมาที่หามือต่อกันแล้วครับ
ปัดมันก็หมูเนี่ยไปอยู่ฟังเท่านั้น ไปบังรถไฟดู
อืมเก่งหลายครับ
อันกุญแจอัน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 เฮาเฮาปอไปซื่อๆบ่น่ะ
ครับ
เฮาปอไปซื่อๆ โซ่เฮานี่เด้
ดึงขาดได้เลย เคเบิลไทย
เอาเดี๋ยวเอาโซ่แดงมาสีก่อนย่านขัวมันนั่นนะ
ครับ ไปเปลี่ยนกว่าเพราะ กว่าอยู่ร้านบ่มีครับ
มันตัดหัวเฮาจนอันนั้นเบิดเลย
ครับ
มันตัดหัวเฮาจน ไกลไป โอเค แล้วหอยตัดเอาใหม่ ใส่
นะเดี๋ยวเฮ็ดซอย
ฮะ
เดี๋ยวผมมุดเข้าไปให้ ครับ สรุปแล้วได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนเองพี่น้อง <laughs> เขาเป็นผู้หญิงเห็นแล้วเฮ็ด ยานละมุดเข้ามุดออกยากได้เปลี่ยนให้ อาสาเปลี่ยนให้เราเองเขา เขาเป็นผู้ชายเฮ็ดง่ายกว่า หมดอายุไขแล้ว ภาพก็แย่ไปหน่อยนึงครับ เอาแต่บินเท่าไหร่ครับ
ฮะ
เอาบิน
เอาพี่น้ำ
เฮ็ดแล้วแล้วแล้วล้างมือครับล้างไม้ล้างมือ จะได้ออกไปเบิ้งรถ ไตเติ้ลนี่ครับ ว่า น็อตเพิ่นเปลี่ยนเป็นจั่งใดเนี่ย โอ้สตาร์ทชึ่งๆเลยครับวันนี้ ค่อยๆแก้ไขกันไปครับ อันไหนสึกหรออันไหน เสียหายก็ต้องซ่อมบำรุงกันไป ในการจอดซ่อมก็ คันมันเล่นใกล้ก็มีข้อดีอยู่ครับ ลูกน้องก็พากันซักผ้าอยู่ เครื่องไอ้นะครับอยู่หม้องปั๊มแก๊สนะ ก็พอดีเลยครับเพราะว่าเราแล่นช่วงไหนนี่บ่มีเวลาซักกันเลย จั่งอีพ่อละเลยเราเล่นท่าซักซุมื้อไหมครับซักน้ำเปล่าแล้วก็ซักเด้ ซักมื้อละโตมื้อละโตเสื้อตัวเก่าเราแหละสรุปเราเราใส่เสื้อตัวเดียวตัวเดียว พอตื่นเช้ามันก็แห้งกันเราก็ใส่ได้อีก แต่ของพวกผมมัน นิดจั่งซั้นบ่เป็น ซักก็ต้องซัก แฟบใส่ผ้านุ่งผ้านุ่มครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนำ ครับมันติดมันชินมาจั่งซั้น แต่รถไอ้ แต่รถลำโพงเปลี่ยนยางเมื่อเช้านี่ก็จักมาฮอดนี่ยังบุน่ะ ของผมเหลืออีกสิบเจ็ดโลครับฮอดหน้างาน ก็สิรอออกไปพร้อมกับรถไตเติ้ลละแต่อีได้จักหน่อยอีได้ถาม ออกัสอยู่ครับ สองพันสี่ครับพี่น้อง เทิร์นหมอครับ จ่ายตังค์เพิ่นก่อนครับพี่น้อง เจ้เราใจดีครับค่าลงไปคัน แบตให้ แล้วให้น้ำยาเติมแบตเตอรี่มาครับ มันบอกบ่มีหยังให้ว่าซั่น ครับ ทีมงานเราก็นั่งรอท่าครับ เดี๋ยวง่ายวะเนาะ เมื่อเล่นใกล้แน่ไกลแน่จั่งซี้ล่ะครับ สลับกันไปเนี่ยอย่ามีแต่โดดไกลไร จะผ่าก็ยังบ่ได้ซักอยู่พี่น้อง อืม ยังกวมไปหาลูกน้องเนี่ยอย่าว่าบ่ทันได้ซักเด้อ ซักแล้วบ่ ฮะ ซักแล้ววะ ซักอยู่เตี่ย สองไอ้สองเครื่องเตี่ย แค่สองเครื่องมันบ่ เออ อ๋อเหลือแต่อบ อ่าอ่า บ่พอเครื่องชั่วโมงหมดวะ แต่มีเครื่องอันนี้ เริ่มคอนไว้ลูกน้องผมเริ่มติด นิสัยแล้วครับเดี๋ยวนี้ หาแต่ร้านแบบนี้ซักมันสะดวกดีครับ เพราะว่า บ่มีเวลาไปตากพี่น้องซักแล้วก็อบรถ แล้วก็ เที่ยละเก้าสิบบาทแต่ว่าเพื่อนเดือนนึงก็ซักอยู่จากสองเที่ยนี่แหละครับ สองเที่ย เพราะว่าทุกคนก็มีลังเสื้อผ้าเจ้าของครับ มันก็มันก็มีหลายอยู่ครับเสื้อผ้าแต่ละคน คนละสิบกว่าชุดพู้นละครับ พอใกล้เบิดก็ต้องดิ้นหาหม้องซัก ไปเล่นทางไหนกันเนาะซานเราเนาะ นี่แล้วจากนี้ก็ต้องไตเติ้ลเฮ็ดอยู่ร้านป่ายางเลยไปอ่าเลยจากแยกนี่ไปประมาณ ประมาณร้อยเมตรครับ ก็เขาซักผ้าแล้วก็จะเลี้ยวออกไปทางพุ่นพอดี แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ